มาครับวันนี้ก็อยู่กับบูธพี่บิ๊กอีกหนึ่งวันครับผมครับรู้ไหมครับบูธ The ZEED ตัวเนี้ยจะมีสาขาที่ลาวแล้วนะครับถือว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานในหนึ่งรุ่น แล้วก็การ service เนี่ยถือว่าเป็นงานที่สำคัญมากครับผมครับบูธเนี่ยถือว่า service ได้ดีมากสำหรับงานบลูทูธทุกตัวเนี่ยยอมรับงาน service เขาเลยครับผมครับวันนี้ผมนำเสนอครับตัวนี้ครับผมครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับผมครับตัวเนี้ยผมก็มีให้มาสองทางเลือกครับสำหรับใครที่ขี้เกียจประกอบแนะนำเอาตัวนี้ครับผมครับใครที่อยากประกอบเองครับ ห้าพันห้าร้อย บาท ประหยัดลงไป สองพันสามร้อย บาท เป็นเจ้าของเองได้ประกอบเองได้ครับผมครับเนี่ยไม่มีสองทางเลือกให้เลือก แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจประกอบก็แนะนำตัวนี้ครับ ตัวนี้มีข้อดีอะไรบ้างครับมาชมข้างหน้าครับผมข้างหน้าก็จะเป็นตู้ปิดครับเนี่ยตู้ปิดกับตู้ bandpass นะครับผมครับตู้ปิดข้อดีคืออะไรครับเราจะไม่ได้ยินเสียงหน้าหลอกครับผมแล้วก็เวลาเปิดเนี่ยเบสเขาจะเดินทางได้ดีมาก แล้วก็ลงลึกได้มากครับแล้วก็ความดังก็ถือว่าเยอะมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับเสียงกลางครับสองดอกได้ไปด้วยเลยนะครับผมเสียงกลางสองดอกแหลมอีกสองดอกครับผมครับโทนเสียงตัวเนี้ย ก็บอกเลยว่าได้โทนเสียงที่พึงพอใจมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทางด้านเบสความลึกของเบสได้ดีมากขึ้นความแข็งกระด้างของเบสก็ได้นิดหน่อยครับต้องเข้าใจครับจะเปิดแข็งๆเหมือน พี เอ เนี่ยเปิดมาได้ตู้บลูทูธเนี่ยต้องเน้นสไตล์แบบนุ่มๆลึกๆฟังง่ายๆก็ ดี ไอ วาย ถือว่าตอบโจทย์ในจุดนี้ครับผมครับนี่หน้าเพจก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดฟ้านะครับผมครับหน้าเพจมีครบทุกอย่างครับนี่ก็เป็นระบบไฟแสงสีครับผมครับนี่ครับระบบไฟแสงสีครับมีมาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับใครที่อยากไฟแสงสีก็สามารถปิดหน้าบอร์ดได้เห็นไหมครับเปิดเพลงก็ฟังได้เหมือนกันครับเปิดในห้องนอนเนี่ยผมบอกว่าในบรรยากาศมากเลยครับต่อมาครับมีอะไรอีกครับผมครับในเนี้ยก็ตัวนี้ก็เป็น volume หลักๆ volume เนี่ยหลายคนพากันงงและสงสัยมากครับผมครับผมก็พยายามทำคลิปให้ทุกคนดูครับผมครับ ก่อนเปิดเครื่องเนี่ยผมบอกตลอดว่าให้เร่ง volume ไว้ก่อนครับเนี่ยเร่ง volume ขึ้นปุ๊บแล้วเปิดเครื่องขึ้นครับนี่ นี่ครับพยายามฟังเสียงโหมดให้ได้อย่างตืดอย่างเงี้ยก็คือระบบบลูทูธเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยครับผมครับทีนี้กดลงหนึ่งครั้งครับ
Line in.
นี่ line in ก็คือใช้สัญญาณตรงนี้นะครับคือสัญญาณขาเข้าตรงนี้เป็นระบบ line in ครับแล้วก็หนึ่งอย่างครับที่ผมเคยเจอปัญหาครับถ้ากดเปลี่ยนโหมดไม่ได้เนี่ยผมแนะนำให้ปิดระบบบลูทูธในโทรศัพท์เราก่อนแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยครับผมครับโหมดนี้ไม่ทำอะไรครับอยากร้องเพลงครับเราก็เอา mix มาต่อเข้าตรงนี้ได้เลยครับผมครับ mix ตัวละเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยอยู่นี้ก็มีครับสำหรับใครที่อยากร้องเพลงคาราโอเกะครับผมครับต่อมาอีกหนึ่งอย่างที่คนงงอีกกดแช่ครับ นี่ครับปิดบอร์ด ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับเนี่ยสามอันเนี่ยหลายคนพากันงงมากและสงสัยมากครับผมครับทีนี้การเปิดบอร์ดก็กดแช่เหมือนกันครับ นี่ครับนี่เปิดบอร์ดแล้วครับผมครับทีนี้ต่อมาอะไรครับผมครับ ยู เอส บี ครับใครที่มีเพลงอยู่แล้วไม่มีคลื่นสัญญาณบลูทูธแล้วก็สามารถเอาเพลงลง ยู เอส บี ไปเปิดได้ครับหรือร้านค้าร้านค้าอัดเสียง ยู เอส บี ก็สามารถเปิดได้อีกครับผมครับแล้วก็ตัวนี้คืออะไรครับเช็คแบตตัวนี้เป็นตัวเช็คแบตนะครับนี่เช็คแบตครับตัวนี้ครับผมครับแล้วรูปตรงนี้ก็ basic ง่ายๆครับอันนี้ก็เป็นเสียงเบสครับอันนี้ก็เป็นความถี่เบสอันนี้เสียงกลางครับเสียงกลางผมแนะนำให้ตัวนี้จำเลยนะครับกลางนี่ก็จำเลยครับเราค่อยมาเร่งเบสสู้ว่าเป็นเสียงไงครับผมครับและหนึ่งตัวครับนี่ครับตัวอันตรายครับผมเห็นหลายคนแล้ว ชอบเอาแก๊กมาเสียบตรงนี้ครับมันเสียบไม่ได้นะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองสำหรับตัวนี้ครับผมครับนี่ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ่ะเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย แล้วชมแม่ที่ไหน ชายคนไหนที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีทุกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน
ซื้อไปแล้วปุ๊บต้องพยายามดูคลิปผมให้ละเอียดเพื่อการใช้งานที่ถูกต้องครับตัวนี้ก็ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ใครที่อยากทำเองครับอยากหัดอยากลองตัวนี้ครับ ห้าพันห้าร้อย บาทได้อะไรในตัวนี้ไปเลยครับผมครับฟรีๆไปเลย สองพัน กว่าบาทครับผมครับโอเคครับผมครับฝากไว้สำหรับบูธซิสครับผม